สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่เราจะเรียนเรามาอ่านดูอาก่อนเรียนพร้อมกันนะคะดูอาก่อนเรียนค่ะร็อบบีซิดนีอิลมาวะรซุกนีฟะมาร็อบบีซิดนีอิลมาวะรซุกนีฟะมา ร็อบบีซิดนีอิลมาวะรซุกนีฟะมาสลามทุกๆคนอีกครั้งนะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาตัวหารร่วมมากตัวหารร่วมมากก็คือหรมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนะคะให้นักเรียนนะคะนำใบงานขึ้นมาดูควบคู่ไปกับวิดีโอด้วยนะคะนักเรียนจะได้ทำใบงานได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาทบทวนการหาหรมโดยการหารกันก่อนจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ว่านักเรียนยังจำได้อีกไหมนะคะ ข้อที่1เขาบอกว่าจงหาหรมของ14 21และ49นะคะ การหาหรมโดยการหารก็คือใส่เครื่องหมายหารในที่นี้คือเครื่องหมายหารสั้นนะคะ เราก็ยกจำนวนมาเลยค่ะจากโจทย์ให้หาก็คือ14 21และ49จากนั้นนักเรียนลองดูสิคะว่ามีจำนวนไหนบ้างที่สามารถหาร14 21และ49ได้ลงตัวมีจำนวนไหนบ้างคะหาหรม โดยการหารนะคะมีจำนวนไหนบ้างที่สามารถหาร14 21และ49ได้ลงตัวนักเรียนช่วยกันคิดนะคะ นั่นก็คืออะไรคะก็คือ7ใช่ไหมคะนักเรียนลองดูสิคะ14หารด้วย7ได้เท่าไหร่คะนักเรียนก็คือ2นั่นเองหรือเราจะพูดได้ว่า7คูณ2เท่ากับ14ต่อไป21ตั้งหารด้วย7หรือเราดูสิคะว่า7คูณอะไรได้21บ้าง7คูณอะไรได้21คะก็คือ3ใช่ไหมคะ7 3 21ต่อไป7คูณอะไรได้49คะก็คือ7คูณ7เท่ากับ49ทีนี้นักเรียนลองดูสิคะว่า นักเรียน สามารถหารได้อีกไหมมีจำนวนไหนบ้างที่สามารถหาร2 3และ7ได้ลงตัวมีไหมคะ ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วเพราะอะไรคะเพราะทั้ง3จำนวนนี้เป็นจำนวนเฉพาะแล้วเราก็ตอบได้เลย ดังนั้นหรมของ14 21และ49คืออะไรคะก็คือ7นั่นเองต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่2กันบ้างทบทวนนะคะ จงหาหรมของ 10 15 20 นะคะ ก็เหมือนเดิม เราใส่เครื่องหมายหารสั้นและยกจำนวนที่โจทย์ต้องการหาก็คือ 10 15 และ 20 นะคะ แล้วนักเรียนลองดูสิคะว่ามีจำนวนไหนที่สามารถหาร 10 15 และ 20 ได้บ้างคะ จำนวนที่เราเอามาต้องหารได้ทั้ง 3 จำนวนนะคะ ก็คืออะไรคะ สังเกตเลยจากโจทย์ข้อนี้ลงท้ายด้วย 0 ลงท้ายด้วย 5 แสดงว่าจำนวนที่หารลงตัวคือเลขอะไรคะนักเรียน คือเลข 5 นั่นเอง 5 คูณอะไรได้ 10 คะ 5 คูณ 2 เราก็ใส่ 2 ลงไป ต่อไป 5 คูณอะไรได้ 15 คะ ก็คือ 5 คูณ 3 ได้ 15 หรือเราจะพูดว่า 15 หาร 5 เท่ากับ 3 ใช่ไหมคะ ต่อไป 20 หารด้วย 5 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 4 ดังนั้น นักเรียนดูนะคะ มีจำนวนไหนอีกบ้างที่สามารถหาร 2 3 และ 4 มีอีกไหมคะ ไม่มี ดังนั้นเราก็สรุปได้เลยว่า ดังนั้นหรมของ 10 15 และ 20 คืออะไรคะ ก็คือ 5 นั่นเองยากไหมคะนักเรียน อันนี้เราทบทวนนะคะ ต่อไปเรา นักเรียนดูใบ ต่อเลยนะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาตัวหารร่วมมาก หรือโจทย์ปัญหาหรมนั่นเองดูตัวอย่างข้อที่ 1 จงหาจำนวนนับที่มากที่สุดที่หาร 18 24 และ 32 ได้ลงตัว อันนี้คุณครูให้นักเรียนจำไว้เลยนะคะคำที่บ่งบอกว่าหาหรม โจทย์จะมีคำว่ามากที่สุด ยาวที่สุด สูงที่สุด ถ้ามีคำว่าสูงที่สุด ยาวที่สุด มากที่สุด อันนี้บ่งบอกว่าโจทย์ข้อนี้เขาให้หาหรมนะคะ ดังนั้นจากโจทย์ข้อนี้ โจทย์บอกว่าจงหาจำนวนนับที่มากที่สุด ที่หาร 18 24 และ 32 ได้ลงตัว มีคำว่ามากที่สุดแสดงว่าโจทย์ข้อนี้ให้หาหรม เราก็หาหรมได้เลยนะคะ วิธีทำหาหรม หาหรมของ 18 24 และ 32 นะคะ มีจำนวนไหนบ้างที่สามารถหาร 18 24 และ 32 ได้ลงตัวคะนักเรียน มีไหม มี สังเกตเลย โจทย์ข้อนี้เป็นเลขคู่ทั้งหมดใช่ไหมคะ 18 24 32 คือเลขคู่ ดังนั้น เราก็เอา2มาหารได้เลย18หารด้วย2ก็จะได้9ใช่ไหมคะ24หาร2 24หาร2 24หารด้วย2เท่ากับเท่าไหร่คะ12ใช่ไหมคะต่อไป32หารด้วย2เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับเท่าไหร่คะ16นั่นเองแล้วนักเรียนลองดูสิคะว่ามีจำนวนไหนอีกที่สามารถหาร9 12และ16ได้ลงตัวมีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะนักเรียน ไม่มีแล้วดังนั้นเราก็สรุปได้เลยว่าดังนั้นจำนวนที่มากที่สุดหาร18 24และ32ได้ลงตัวคือ2นั่นเองถ้าเราไม่มั่นใจเราจะใช้วิธีอื่นก็ได้นะคะวิธีที่เราเรียนมาแล้วครูยกตัวอย่างอีกวิธีหนึ่ง การหาหรม ของ18 24และ32โดยการ หาตัวประกอบหายังไงแล้วนะคะก็คือดูว่ามีจำนวนไหนสามารถหาร18ได้ลงตัวบ้างก็คือ1 2 3 6 9และ18ใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูตัวที่2อีกก็คือ24มีจำนวนไหนบ้างที่สามารถหาร24ได้ลงตัว เราก็หาตัวประกอบต่อก็คือ1 2 3 4 6 8 12และก็24ใช่ไหมคะอันนี้คือตัวประกอบของ24ต่อไปเราก็หาตัวประกอบของ32ต่อตัวประกอบของ32มีอะไรบ้างคะ มี1มี2มีอะไรอีกคะ4 8 16และ32ทีนี้นักเรียนดูสิคะมีตัวไหนที่ซ้ำกันซ้ำกันทั้ง3จำนวนเลย ก็คือ1 2มีอีกไหมคะ หมดแล้วดังนั้น จำนวนที่มากที่สุดที่หาร18 24และ32ลงตัวคือมากที่สุดก็คืออะไรคะก็คือ2นั่นเองยากไหมคะ ต่อไปเรามาดู ข้อที่2กันบ้างข้อที่2โจทย์บอกว่ามีขนมปัง3ชนิด ชนิดละ16แผ่น24แผ่นและ40แผ่นต้องการแบ่งใส่ถุงโดยไม่ปนกัน ถุงละเท่าเท่ากันและไม่มีขนมปังเหลืออยู่จะแบ่งได้อย่างมากที่สุด ถุงละกี่แผ่นนะคะนักเรียนสังเกตจุดข้อนี้คุณครูได้บอกนักเรียนไปแล้วว่าถ้ามีคำว่ามากที่สุด โจทย์ข้อนี้ให้หาอะไรคะ ให้หาหรมใช่ไหมคะดังนั้นเราก็หาหรม หาหรมของอะไรคะ หาหรมของ16 24และ40นั่นเอง ต่อไป ใช้วิธีการหารสั้นนะคะ เราก็หาหรมของ16 24และ40มีจำนวนไหนที่สามารถหาร16 24และ40ได้ลงตัวบ้างคะ สังเกตเลยจากโจทย์เป็นเลขอะไรคะ16เป็นเลขคู่24เป็นเลขคู่40ก็เป็นเลขคู่ดังนั้นจำนวน เลขคู่ที่สามารถจำนวนเลขคู่ที่มีค่าน้อยที่สุดที่สามารถหาร16 24และ40ได้ลงตัวก็คืออะไรคะ ก็คือ2จำไว้เลยนะคะนักเรียนถ้าจำนวน ที่เราหาเป็นเลขคู่ทั้งหมด ใช้2หารได้เลยเพราะว่า2หารลงตัวแน่นอนต่อไปนักเรียนดูสิคะ2หาร16ได้เท่าไหร่คะ2หาร16หรือเราดูสิคะ2คูณอะไรได้16คะ2 8 16ใช่ไหมคะต่อไป2คูณอะไรได้24คะนักเรียนก็คือ2คูณ12ได้24ต่อไป2คูณอะไรได้40คะ ก็คือ2คูณ20นั่นเองและนักเรียนดูสิคะ8 12 20ก็ยังเป็นเลขคู่แสดงว่าจำนวนที่สามารถหารลงตัวคือเลข2ใช่ไหมคะ2คูณอะไรได้8คะ2คูณ4นั่นเองต่อไป2คูณอะไรได้12คะ2คูณ6ได้12ต่อไป2คูณอะไรได้20คะ ก็คือ2คูณ10นักเรียนสังเกต4 6 10ก็ยังเป็นเลขคู่แสดงว่าจำนวนที่หารได้ลงตัวคืออะไรคะ ก็คือ2นั่นเอง2คูณอะไรได้4คะ2คูณ2ได้4ต่อไป2คูณอะไรได้6คะ2คูณ3ใช่ไหมคะต่อไป2คูณอะไรได้10ก็คือ2คูณ5นั่นเอง สังเกตเมื่อสิ้นสุดแล้วตัวเลขทั้ง3ตัว เห็นไหมคะไม่มีจำนวนไหนสามารถหาร2 3และ5ได้ลงตัว ดังนั้นเราก็ตอบได้เลย ดังนั้นหรมของ16 24และ40ได้ลงตัวคืออะไรคะ ก็คือ2คูณ2คูณ2เท่ากับ8อย่าลืมนะคะเอาจำนวนตัวด้านหน้ามาคูณกันแล้วเราก็จะได้คำตอบหรือใครบอกว่าวิธีนี้มันยากเกินเรามาดูวิธีที่2วิธีทำหาหรมของ16และ24และ40นะคะหาหรมของ16 24และ40บางคนอาจจะไม่เอา2ก็ได้นักเรียนดูสิคะมีจำนวนไหนบ้างที่สามารถหาร16 24และ40ได้ลงตัวก็คืออะไรคะ ก็คือ8บางคนเอา8มาหารได้เลย8คูณอะไรแล้วได้16คะนักเรียนท่องสูตรคูณแม่8 8 1 8 8 2 16เราก็ใส่2ลงไปใช่ไหมคะ ต่อไป8คูณอะไรได้24คะก็คือ8คูณ3 24ต่อไป8คูณอะไรได้40คะนักเรียนก็คือ8 5 40ดังนั้น เราก็สรุปเลยว่าดังนั้นหรมของ16 24และ40คืออะไรคะคือ8นะคะแล้วเราก็มาตอบได้เลยตอบว่า แบ่งขนมปังถุงละกี่ชิ้นคะ8ชิ้นนั่นเองยากไหมคะนักเรียน ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อที่3กันบ้าง เชือก3เส้นยาวเส้นละ24 72และ56เมตรตามลำดับนะคะต้องการตัดแบ่งเป็นเส้นยาวเท่าๆกันและยาวที่สุดเท่าที่จะยาวได้จะต้องตัดเชือก ให้ยาวกี่เมตร และตัดได้กี่เส้นโดยแต่ละเส้นไม่เหลือเศษเลย กี่เส้นคะข้อนี้ทำยังไงคะคุณครูได้บอกไปแล้วใช่ไหมคะตั้งแต่แรกเลยว่าถ้ามีคำว่ามากที่สุดยาวที่สุดสูงที่สุด จะบ่งบอกว่าโจทย์ข้อนี้หาอะไรคะ หาหรมนั่นเอง วิธีทำนะคะเราก็หาหรมของ24 72และ56ใช่ไหมคะ หาหรมโดยการหารสั้นเราก็หาหรมของ24 72 56นักเรียนดูสิคะทั้ง3จำนวนนี้ก็ยังเป็นเลขคู่ใช่ไหมคะดังนั้นเอาอะไรมาหารคะ ก็คือ2นั่นเอง2หาร24เท่ากับ12 2หาร72เท่ากับ36 2หาร56เท่ากับ28ใช่ไหมคะต่อไป ยังเป็นเลขคู่อยู่เราก็เอา2มาหารอีก2มาหารอีก12หาร2เท่ากับ6 36หาร2เท่ากับ18 28หาร2เท่ากับ14ทั้ง3จำนวนก็ยังเป็นเลขคู่ใช่ไหมคะเราก็เอา2มาหารเหมือนเดิม6หาร2เท่ากับ3 18หาร2เท่ากับ9 14หาร2เท่ากับ7นักเรียนลองคิดดูสิคะทั้ง3จำนวนนี้มีจำนวนไหนอีกที่สามารถหารได้ลงตัวเอาเลขอะไรมาหารได้อีกบ้างคะ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเพราะมันมีจำนวนเฉพาะแล้วใช่ไหมคะ เราก็ตอบได้เลยดังนั้นหรมของ24 72และ56คือ 2คูณ2คูณ2คูณ2เท่ากับ8ใช่ไหมคะเอาตัวด้านหน้ามาคูณกันใครบอกว่าวิธีนี้มันยาวเกินค่ะ วิธีนี้มันยาวเกินหนูจะใช้วิธีอื่นก็ได้ดูค่ะวิธีทำหาหรมของ24 72และ56เราใช้วิธีการหารสั้นเหมือนเดิมนะคะ มีจำนวนไหนที่หาร24 72 56ได้ลงตัวก็คืออะไรคะก็คือ8ใช่ไหมคะ8คูณ3ได้24 8 9 72 8 7 56ดังนั้นเราก็ตอบได้เลย ดังนั้นหรมของ24 72และ56คือ8ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็สรุปได้เลยว่าตัดเชือกให้ยาวที่สุดจากโจทย์ข้อนี้โจทย์ถาม2อย่างนะคะอย่างแรกเลยเขาถามว่า ตัดเชือกให้ได้ยาวที่สุดจะต้องตัดเชือกกี่เมตร และจะได้กี่เส้นใช่ไหมคะเราก็ดูเลยว่าจะตัดเชือก ให้ยาวที่สุดก็คือกี่เมตรคะ8 เมตรใช่ไหมคะแต่ละเส้นเห็นไหมคะได้3แต่ละเส้น เราก็จะตัดได้3เส้นเส้นที่2เราตัดได้9เส้นเส้นที่3เราตัดได้7เส้นแล้วเรานำจำนวนเส้นมาบวกกันก็จะได้ทั้งหมด19เส้นนั่นเองยากไหมคะนักเรียนต่อไป เรามาดูตัวอย่างข้อที่4กันบ้าง ข้อที่4นะคะมีทับทิม35ผล มีส้ม55ผลและแอปเปิล60ผลจัดใส่ตะกร้าโดยแต่ละตะกร้ามีผลไม้ทุกชนิด ผลไม้ชนิดเดียวกันในแต่ละตะกร้ามีจำนวนเท่าๆกันจะจัดให้ได้มากที่สุดกี่ตะกร้าโดยไม่เหลือผลไม้เลยแต่ละตะกร้าจะมีผลไม้ชนิดละ ชนิด อย่างละกี่ผลเรามาดูกัน จากโจทย์ข้อนี้ เราหาหรมนะคะเพราะว่ามีคำว่ามากที่สุดอยู่ถ้ามีคำว่ามากที่สุดแสดงว่าโจทย์ข้อนี้หาหรม และอีกอย่างหนึ่งนะคะโจทย์ข้อนี้ถามนักเรียนกี่อย่างคะก็คือถาม2อย่าง อย่างแรกเลยเราจะจัดยังไงให้ได้มากที่สุดใช่ไหมคะต่อไปอย่างที่2แต่ละตะกร้าจะมีผลไม้ แต่ละชนิดอย่างละกี่ผลอันนี้โจทย์ถาม2อย่างเราก็ต้องตอบให้ครบนะคะดังนั้นเราก็มาแสดงวิธีทำไปพร้อมๆกันนะคะวิธีทำหาหรมของอะไรคะนักเรียนก็คือผลไม้ทั้งหมดมีหาหรมของ 35 55 และ 60 ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ใช้วิธีการหารเหมือนเดิมค่ะ 35 50 55 และ 60 ใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ทั้ง 3 จำนวนมันมีจำนวนที่ลงท้ายด้วย 5 และก็ลงท้ายด้วย 0 แสดงว่าถ้าเห็นจำนวนที่มี 5 ลงท้ายด้วย 0 เอาอะไรมาหารคะ ก็คือ 5 นั่นเอง นักเรียนลองดูสิคะ 35 หาร 5 เท่ากับเท่าไหร่ หรือเราจะดูว่า 5 คูณอะไรแล้วมันเท่ากับ 35 5 คูณอะไรเท่ากับ 35 คะ5 คูณ 7 เท่ากับ 35 5 คูณอะไรเท่ากับ 55 คะ ก็คือ 11 ใช่ไหมคะ ต่อไป 5 คูณอะไรเท่ากับ 60 คะนักเรียนก็คือ 5 คูณ 12 นั่นเอง มีจำนวนไหนบ้างที่สามารถหาร 7 11 และ 12 ได้ลงตัว หมดแล้ว เพราะว่า 7 กับ 11 เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ดังนั้นเราไม่ต้องหาต่อแล้วค่ะ เราตอบได้เลย ดังนั้นหรมของ 35 55 และ 60 คืออะไรคะ คือ 5 ใช่ไหมคะ เราก็ไปตอบเลย จัดผลไม้ได้มากที่สุด กี่ตะกร้าคะคำถามแรกก็คือ 5 ตะกร้าใช่ไหมคะ จัดทับทิมได้ 7 ผล เปลี่ยนนะคะ คุณครูขอโทษนะคะ ตรงนี้เราเขียนว่าบรรทัดแรกนะคะ จัดทับทิมได้ 7 ผล บรรทัดที่ 2 เราเขียนว่าจัดส้มได้ 11 ผล บรรทัดที่ 3 เราเขียนว่า จัด แอปเปิลได้ 12 ผลนะคะ คุณครูขอโทษด้วยให้นักเรียนแก้ด้วยนะคะตรงนี้แก้เป็นบรรทัดแรก เดี๋ยวคุณครู ย้ำอีกรอบนะคะ ตอนที่นักเรียนตอบนะคะ ตอบว่าจัดผลไม้ได้มากที่สุด 5 ตะกร้านะคะ จัดทับทิมได้ 7 ผล บรรทัดที่ 2 นะคะ จัดส้มได้ 11 ผล บรรทัดที่ 3 จัดแอปเปิลได้ 12 ผลนะคะนี่แก้ด้วยนะคะนักเรียน เป็นไงบ้างยากไหมคะ เดี๋ยวที่เหลือนะคะ นักเรียนไปทำเองนะคะ ประมาณอีก 2 ข้อนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยให้ทักมาในไลน์ส่วนตัวคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ และคนไหน ที่ยังไม่ส่งใบงานส่งด้วยนะคะ และคุณครูขอย้ำนะคะ นักเรียน เวลานักเรียนทำใบงานอย่าลืมเขียนชื่อใบงานด้วยเดี๋ยวคุณครูไม่มีคะแนนให้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในเรื่องถัดไปนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์